รถเร็วเที่ยวล่องเข้ากรุงเทพครับขบวนหนึ่งสามหก นะฮะ นำมาโดยรถจาก จี เอ ครับ หน้าเหลืองฮะ สี่ห้าสามสามนะครับ หน้าเหลืองสีสไตล์เดิมๆนะฮะ ก็เราสมมุติสารที่หลักสี่นะฮะตอนนี้ มาช้ากว่าเวลานิดหน่อย เดี๋ยวฟังเสียงตอนออกตัวนะฮะ สี่ห้าสามสาม อุบลกรุงเทพหนึ่งสามหก โอ้ยตกใจฮะ ปกติก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายเท่าไหร่ฮะสำหรับ จี เอ ส่วนมากจะเจออันสตอมฮะ วันนี้มี จี เอ มาสีใหม่ๆก็มาถ่ายกันนะฮะ สี่ห้าสามสามฮะออกไปแล้วหนึ่งสามหก วันนี้มีแอร์ตู้เดียวนะฮะ ออกไปแล้วขบวนหนึ่งสามหก ปิดท้ายด้วยรถบชทครับผม ก็อยู่รถสมมติสาร บางเขนบางซื่อนะฮะ สามเสนกรุงเทพนะฮะ ออกไปแล้วครับ ก็ ช้านิดหน่อยครับช้าเกือบเกือบสิบนาทีนะฮะ เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ